ไม่ครับไม่เคยเชื่อเลย หน้าทรหดทุกคน <laughs> ไม่เชื่อมานานแล้ว เนี่ยครับก็เป็นเสียงสะท้อนจากคุณผู้ชมที่เราได้เห็นเหตุการณ์ร่วมกันมานะครับไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งไปเห็นมาไม่ใช่ ถ้าผมเป็นรัฐบาล อย่างว่านะ พ่อบอกให้อยู่ต่อก็อยู่ไปแล้วกันแต่ดูสีหน้านายกนะครับทุกวันนี้ที่เคยสวยมาตลอดผมเคยชมว่าเธอสวยนะครับ แต่ดูไปดูมาไอ้กิริยาอาการของเธอที่ออกมาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย มันทำให้ความสวยที่อุตส่าห์ไปประดิษฐ์มาใหม่ มันค่อยจางหายไปทีนิดโบราณเขาเรียกว่าสวยแต่รูปแต่จูบไม่หอม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ กลับไปอยู่บ้านเถอะครับ กลับไปอยู่บ้านซะเพราะว่าปปชเนี่ยเขากำลังรับเรื่องที่คุณแจกเงินหมื่น โดยมีคุณกับคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นจำเลยอยู่ด้วย รับไปพิจารณาแล้ว เพราะฉะนั้นในเมื่อพิจารณาแล้วก็แปลว่า เร็วๆนี้อาจจะมีการเรียกคุณแพทองธารชินวัตรไปรับทราบในข้อหาในฐานะที่เป็นผู้ต้องหา และก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่อย่างไร ทุกอย่างคือขั้นตอนนะครับคุณผู้ชมครับคือขั้นตอนของกฎหมายซึ่ง จะบอกว่านี่เป็นการแกล้งกันของเผด็จการอีกหรือเปล่าโอ้โหคิดได้อย่างนั้นมันก็เกินไปแล้วนะครับ สวยตรงไหน เอานะ ความสวยมันคน แววตาที่มองมันคนละอย่างกัน อืม เครียดเครียด ยังมีหลายคดีครับ พรรคเพื่อไทยจะโดนยุบหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยเพราะหลายเรื่องเหลือเกินคดีค่อยๆส่งมาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง แต่มันจะทำอะไรมากไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าขั้นตอนเนี่ย มันจะค่อยๆมาทีละอย่างทีละอย่างสังเกตไหมครับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมาทีละเรื่องทีละเรื่อง เอาเฉพาะเรื่องมติแพทยสภาครั้งแรกที่ออกมาเนี่ยโอ้โหเครียดทั้งพรรคเลยเอาอีกแล้วพรรคกูโดนอีกแล้วงานนี้เพราะมันสามารถเอาไปต่อยอดจากเรื่องอื่นได้ทั้งหมดเลยไง ใช่ไหม สมศักดิ์ ถึงได้ทำตัวเป็น โอ๊ยไม่อยากไปเปรียบเทียบอะ เปรียบเทียบกับจระเข้เดี๋ยวจระเข้ก็จะด่าผมอีก เปรียบเทียบกับหมาเดี๋ยวหมาก็จะด่าผมอีกโอ้ยไม่เอาแล้วแต่คุณแล้วกันจะคิดว่าไงกันแล้วแต่ เลยต้องทำตัวดิ้นเพื่อนาย ให้นายเห็นว่านายครับผมทำเต็มที่แล้วครับ แต่มันได้แค่นี้เลยครับ มันจะไปฝ่าฝืนความจริงคงไม่ได้นะครับความจริงมันมีหนึ่งเดียวเท่านั้นพยายามจะเอากฎหมายไปอธิบายจริยธรรมผมรู้ว่าคนอย่างคุณสมศักดิ์เนี่ย รู้ว่าคำว่าจริยธรรมเนี่ยมันมีความหมาย มากกว่าคำว่ากฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นสมศักดิ์จะไปเอากฎหมายเพื่อหักจริยธรรมโดยเฉพาะประเด็นเรื่องว่าการแชทกันในไลน์มาเป็นหลักฐานเนี่ย มันไม่เกี่ยวนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ในความรู้สึกของคนเป็นผู้เป็นมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะคิดยังไงคุณทักษิณก็ได้เท่านั้นแหละครับไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ตอนที่แพทยสภาเขาประชุมพิจารณา เรื่องจรรยาบรรณของแพทย์ที่รักษาทักษิณเนี่ย เขาดูจากเวชระเบียนครับเขาไม่ได้ดูจากแชทครับ ไม่ได้เกี่ยวกับนกหวีดครับไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นดูจากความจริงที่ปรากฏในการรักษาคนไข้เท่านั้นเอง อย่างอื่นไม่มีอย่างอื่นไม่มีเพราะฉะนั้นคุณรู้ได้ยังไงว่าในแพทยสภาเนี่ย ไม่มีใครใส่เสื้อแดงเข้าไปในการประชุม ถูกไหม ไม่เกี่ยวเลยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อขาวเสื้อเขียวเสื้อเหี่ยวเสื้ออะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวนะครับ นกบงนกหวีดอะไรก็ไม่เกี่ยวอย่าลืมนะครับว่านกหวีดเนี่ยใช้ในการตัดสินความยุติธรรม หมอเขาไม่เอาเข้าไปหรอก นะครับแล้วเรื่องแชทหลุดเนี่ยคุณจะมาประเด็นว่าแพทย์ไม่มีจริยธรรมไม่ได้เพราะจริยธรรมของแพทย์มันอยู่ที่การรักษามันไม่ได้อยู่ที่แนวคิดทางการเมือง โตจนเจ็ดสิบกว่าแล้วหัดคิดซะบ้างสมองเอาไปทำอะไรอยู่ เรื่องแค่นี้ยังคิดไม่ออกอีกเลยครับง่ายๆแค่นี้แหละครับ เพราะฉะนั้นคุณจะตะแบงยังไงก็แล้วเถอะเอาเถอะตามสบายผมจะนั่งดูเฉยๆในฐานะผมเป็นพลเมืองคนไทยเราจะนั่งดูรัฐมนตรีคนนี้ว่ามันยังมีพฤติกรรมเยี่ยงนี้ ได้ถึงไหน อยากจะรู้นะว่าไอ้คนที่เป็นรัฐมนตรีมาตลอดชีวิตเนี่ย จะเสียผู้เสียคนยังไงเออผมนึกนึกคำนี้ออกนะคือบอกเสียหมามันก็ไม่ได้เดี๋ยวหมามันประท้วงผมอีกนะครับ เสียผู้เสียคนนี่แหละง่ายสุดนะครับจะเสียผู้เสียคนแล้วเป็นอะไรไปก็แล้วแต่คุณแล้วแต่ เอาเป็นว่ารอดูนะครับไม่นานเกินรอครับวันที่สิบสองนี้ก็อีกไม่กี่วันแล้ว ผมว่าแค่เห็นบรรยากาศก็น่าจะรู้แล้วมั้ง นะ ตอนนี้แพทย์จากสถาบันต่างๆเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวกันแล้วซึ่งปกติเนี่ยผมเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าตั้งแต่ทำข่าวมาสี่สิบกว่าปีเนี่ย ผมไม่เคยเห็นแพทย์เขาจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรมากมายขนาดนี้โดยเฉพาะการแสดงพลังเพื่อสนับสนุนมติแพทยสภา เพราะเขาไม่มีความจำเป็นหรอกครับที่เขาจะต้องแสดงออกทางการเมืองคืออย่าลืมว่าแพทย์มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ถูกไหมครับ แพทย์มีสิทธิ์เลือกตั้งเพราะฉะนั้นแพทย์ย่อม มีสิทธิ์ที่จะเลือกพรรคการเมืองไหนก็ได้แต่นั่นคือวัตรปฏิบัติของบุคคลทั่วไป แต่เวลาที่แพทย์ต้องทำการรักษาคนไข้เนี่ยอันนี้แหละจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพแพทย์มันจะเข้ามาควบคุมความเป็นแพทย์ของคนคนนั้นทันที ไม่ใช่จะบอกว่าเฮ้ยมึงเสื้อแดงกูไม่รักษาเว้ยเฮ้ยมึงเสื้อเหลืองกูไม่รักษาเว้ยทำไมสมศักดิ์ไม่นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่เสื้อแดงบุกเข้าไปโรงพยาบาลจุฬา จนต้องเคลื่อนย้ายสมเด็จพระสังฆราชนะครับคุณผู้ชมครับ ไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยข้อเท็จจริงทั้งนั้นเลยผมไม่ได้พูดโกหกนะครับไม่ได้มโนนะครับนี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนอย่างพวกคุณเนี่ย คำว่าจริยธรรมไม่มีอยู่ในหัวสมอง คำว่าคุณธรรมกูไม่รู้จักพรรคนี้ไม่รู้จักมันถึงต้องถามศาล รัฐธรรมนูญไงว่าคุณธรรมแปลว่าอะไรจริยธรรมแปลว่าอะไรซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หมายความว่าอย่างไร ก็ในเมื่อพวกคุณมันยังไม่รู้เลยเนี่ย คุณก็ที่เอาความไม่รู้ของคุณเนี่ยไปตัดสินองค์กรอื่นเขา โดยที่ไม่ได้แหกตาดูกติกากติกฎกติกาบ้างเลยไม่มีเลยนะครับไม่มีเลย สมศักดิ์รับเองนะครับผมช่วยอะไรไม่ได้ผมช่วยได้ผมก็ไม่ช่วย แต่ผมจะช่วยบอกให้คนไทยทุกคนได้รู้แล้วกันว่าพฤติกรรมของพี่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพี่ต้องรับในสิ่งที่พี่ทำไป พี่จะเรียกมันว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับจะบัญญัติศัพท์ขึ้นมาใหม่อะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวก็รู้กัน วันที่สิบสอง ส่วนพวกเราชาวไทยทั้งหลาย ดูพฤติกรรมกันแล้ว น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงยืนยันกับคุณผู้ชมทุกครั้งที่ผมพูดในรายการนี้ว่า ผมจะไม่เลือกพรรคเพื่อไทยและผมจะไม่เลือกพรรคประชาชน เพราะไอ้สองพรรคนี้เนี่ย รากเหง้าแห่งความชั่วร้ายเนี่ยมันมาจากรากเดียวกัน มาจากจุดจุดเดียวกัน เพียงแต่แยกกันเดิน รวมกันตี เพราะจุดมุ่งหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมจะเห็นด้วยกับผมหรือไม่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับแต่ผมไม่เลือกสองพรรคนี้อย่างเด็ดขาด อย่าให้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอีกต่อไป แล้วมันจะไม่ซ่าอย่างนี้คุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเลือกให้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอีกประเทศมันก็จะวุ่นวายแบบนี้อีกนะครับ มีพรรคการเมืองไหนบ้างไหมครับนายกกี่คนกี่คนโดนฟ้องหมดยกเว้นสมชายคนเดียวนอกนั้นโดนหมดเลย สองคนแล้วนะครับที่ออกไปอยู่ต่างประเทศจะมีคนที่สามอีกหรือเปล่า อย่างนี้เขาเรียกพรรคการเมืองที่มีคุณความดีนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับก็ฝากกันเอาไว้นะครับยังไงก็ขอความกรุณานะครับคนละไม้คนละมือถ้าเกิดท่านไม่เห็นด้วยกับผมก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านจะเลือกก็แล้วแต่ท่านแต่ถ้าเกิดท่านเลือกมาท่านต้องรับผิดชอบด้วยนะครับว่าท่านได้ทำอะไรไว้กับแผ่นดินนี้ประเทศนี้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่เลือกเพียงแค่ไม่เลือกเท่านั้นเองท่านจะเลือกพรรคไหนก็ได้แล้วแต่ท่านเลยไม่มีใครว่าอะไรทั้งสิ้น เท่ากับท่านกำลังทำความดีให้กับแผ่นดินนี้ ด้วยปลายมือของท่านเองไม่ต้องใครไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าท่านต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ไม่ต้องหรอกครับ ท่านต้องเป็นตัวของตัวเองเลือกไม่เลือกแล้วแต่ท่านแต่ผมไม่เลือกทั้งสองพรรคนี้ชัดเจนนะครับ อ่ะเอาละครับ สิบห้านาฬิกาห้าสิบ เดี๋ยวคุยกับผู้ชมก่อนดีกว่าสักพักหนึ่งยังพอมีเวลาอยู่เดี๋ยวผมจะต้องย้ายตัวเองไปอยู่อีกช่องหนึ่ง ทำอย่างกับช่องมันใหญ่โตจริงไม่ใช่หรอกครับก็นั่งอยู่ข้างหน้านี่แหละนะครับ <laughs> สมสจะทำงานกับสมศักดิ์ใช่ไหมฮะ ไม่เคยเลือกดีแต่ตาสีตาสาเลือกมันไม่เลือกครับ ผมว่าเราช่วยกันได้ครับคนละไม้คนละมือนะครับบอกกล่าวกันไปเราไม่ได้ไปบอกว่าให้เลือกพรรคนู้นพรรคนี้แต่เราบอกว่าอย่าเลือกพรรคนี้สองพรรคนี้เท่านั้นแหละที่เหลือคุณจะเลือกพรรคอะไรก็เลือกไปเถอะนะครับ เลือกเพราะประชานิยมไอ้สองพรรคนี้มันคือพรรคทำลายชาติของจริงไม่เลือก แหมพูดแล้วก็ เหตุการณ์บ้านเมืองขณะนี้ทำให้ประชาชนไทยฉลาดขึ้น ตอนเที่ยงอีเจให้สัมภาษณ์แจ้งว่าชั้นสิบสี่เอ่อ สิบสี่ประชุม เจ บี ซี นะฮะ ไม่เคยเลือกสองพรรคนี้ เห็นด้วยค่ะ ไม่ครับการทำงานในสภาน่าเกลียดมากสองพรรคนี้ คุณงามความดีที่ปรากฏมันไม่มีจริงๆนะคุณผู้ชม ไม่มีจริงๆ ผมเคยตั้งคำถามกับคุณผู้ชมในห้องนี้ว่าอ่ะ คุณคิดว่าพรรคเพื่อไทยทำอะไรที่เป็นงานเป็นผลงานเป็นการเป็นงานบ้าง มีไหมครับ ไปเปิดดูในพจนานุกรมใน Google อะไรอ่ะหายากชิบหายเลยแต่เรื่องชั่วๆเนี่ยแม่งเพียบเลยโพสต์ปุ๊บโผล่พรวดมาเลยจะเอาอะไรมีทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องกัมพูชาไอเนี่ยหนัก บอกได้เลยว่าหนักและอนาคตมันจบแน่ ถ้าสมมุตินะครับ ถ้ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเกิดขึ้นในกัมพูชา นอกจากฮอซอ ซึ่งย่อมาจากคำว่าเฮงซวยนะครับผมไม่ได้หมายถึงใครนะครับจะอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย มันจะไปทางไหนไปเวียดนามเหรอ ออกทะเลเหรอ หรือจะขึ้นบิน อืม แจกเงินหนึ่งหมื่นบาท ถ้าเป็นเงินของแพทองธารผมจะไม่ว่าเลยแต่นี่มันเอาภาษีผมเนี่ยไปแจกพวกคุณแล้วอ้างว่าพัฒนาประเทศแต่จริงแล้ว ของมันแพงขึ้นไหมล่ะครับถามตัวคุณเองแต่ครับนะครับ ของแพงขึ้นไหมคุณไปไหนมาไหนคุณลำบากมากขึ้นไหมตอนนี้ทุกคนอยู่กับบ้านตลอดเวลาแทบจะไม่ได้ทำอะไรแล้ว นะครับอ่ะผมฝากไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันช่องสีแดง เดี๋ยวผมจะไปคุยกับคุณเฉลิมชัยไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึงกี่โมงนะครับแต่ก็จะไม่รู้นะครับคุยได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรมากมายอย่าไปยึดติดกับกรอบมากมายไม่งั้นมันจะเหนื่อยนะครับ ลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้ทางช่องนี้ เจ็ดโมงเช้านะครับสวัสดีครับ